โอเคครับก็กลับสวัสดีผู้ชมกันด้วยเลยนะครับ ก็พบกับผมเกมเมอร์ทีวีนะครับผมเป็นชื่อช่อง YouTube นะครับจากเกมเมอร์ทีวีก็เป็น เอ้จากเอทีโอกลายเป็นเกมเมอร์ทีวีนะครับ ก็นี่ เกม One Punch Man ก็ไปดูกันเลยครับ โอเค ก็ เปิดเข้าเกมมานะครับ ท่านผู้ชมก็ได้ยินเสียงนะครับเหมือนเดิมนะครับว่าผมใช้เครื่องไมค์นะครับ โอเคผมจะได้ยินฝั่งเดียวนะครับ เพราะผมใช้ไมค์แล้วผมซื้อไมค์ เอมาใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับรอดูกันเลยนะครับ ก็ โอเคก็เข้าใจนะครับว่ามันช้านะครับ ตะกี้ก็กินน้ำมันนิดหน่อยนะครับก็ คอแห้งคอแห้งอืม เดี๋ยวผมไม่มีเสียงเล่นเกมครับ ก็ ดูกันเลยครับก็ One Punch Man นะ อะไรวะเนี่ย หน่วยออฟส่วน ก็แล้วก็เล่นเลยนะครับว่า สู้ตัวนี้แหละ ก็ยิงแล้วใช้สกิลสามของอะไรไม่รู้ครับไม่รู้นะเพราะไม่ได้ดู ไม่เคยดู One Punch Man นะครับ ปัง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  ก็ได้ไปแล้วครับโอเคครับก็ต่อยโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับโอ้โห โอ้โห ซัดเราไม่เป็นอะไร โอ้โห โอ้ม ดอก ตูม ไปครับ ก็ ปังปัง เอา เอาเตียวหรอ นะครับ สัตว์คืน ปัง ตาย ก็ตายอะครับพี่ดอกเออ ก็ ยาวๆไปเลยอ๋อจีนอสลิลลี่ วงอะไรไม่รู้ อ๋อ จีนอสไม่ใช่จีนอสโอเคถูกรู้นะ จีนอส <coughs> มาเลยโจรสู้กับโจรมา จีนอสสู้กับโจรอีกแล้ว กับโจรบ้าง ต้องเจอจีนอสเคย เอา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  เอา ตายเอกเกเอกเกสกนะ บ้า แค่นี้เองเหรอ ต่อยบ้าง ตาย ตายอย่างเขียดนะครับ เขียดที่แปลว่ากบนะครับ เออชื่อในเกมผมชื่อ ผมชื่อเออ ชื่อในเกมผมชื่อคิ ซายะ โอเคไม่ต้องสนใจนะ ใครอยากได้กับผมก็แอดมาอย่างเดียว คัดหงาย ก็เกือบตายอ่ะครับ เอาเจอเราโอขึ้น เดี๋ยวต่อยบ้องก็ตาย โอ้ยโอ้ปั๊บ ก็ตาย เราขึ้น พับพับพับพา ตาย มองเห็นเธอโยกย้ายตามไฟหลากสี ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องติดลิขสิทธิ์ มีภารกิจอะไรให้เราทำ มองเห็นเธอโยก
風神脚。
เอ๊ะ เยอะอยู่นะเยอะอยู่โอ้โหกับ ไม่ตายอ่ะครับเออเออ โหตาเรานะ พับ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  ไหน ตัวลงมา ท้อ ตายปืนใหญ่แล้วตายเฮ้ยเฮ้ย ตายเพราะปืนใหญ่ กินนอสนะครับก็ตายเพราะปืนจริง
俺は埼玉先生ほど優れた人間。
とどめ、行きます。
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
วัฒนา ได้ยี่สิบเอ็ดกว่าขวด
とどめ、行きます。
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
อะไรวะเนี่ยไม่รู้เลยเล่นครั้งแรก
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ไปครับ
とどめ、行きます。
俺は正義の自転車乗り。
เราไม่สู้กับพวกนี้ได้ยังไง
風神脚。
จริงเนาะครับ เฮ้ยเก่งกับทัพผู้หญิงอ่ะครับเออไม่ว่าทัพชายได้ มาผู้หญิงทำคืนแล้ว พับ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  ไง สีทอโดนแล้ว ทอก ทอก ก็ใช้สกิลทีเดียวไปเลยปับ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  ตาย ไม่มีวันชนะ ขี่น้อยลี่ลี่ ลี่ลี่ ได้ โอเคเราไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น ลองแล้วไอคิว มาเลย สู้กับตัวอะไรไม่รู้ ปาม โอ้โห โอ้โห
とどめ、行きます。
โอ้โห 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 ถอย ทำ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  Ya, bisa kali, bisa kada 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 ตาม หาย ก็ ไม่ต้องโม้ นะครับก็ไม่ต้องเทพไปตรงอะไรเลย กิสคารุ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลย เออก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
俺は埼玉県。
とどめ、行きます。
正義の自転車乗り、無免ライダー参上。
โอเค ทำไมต้องทำงาน เนี่ย
俺は埼玉。
นี่เหรออัพอัพอัพ แต่ครับก็ทำอะไรต่อ ก็คลิปไม่เป็นถึงให้มันหนึ่งหนึ่งนาที ก็โอเค มาถึงหนึ่งนาทีใช่ป่ะ ที่น้อง มันต้องเจอเซตามะนะ ต่อย มอง มองเห็นเธอ ตม ขอไม้ ตาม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  ไอ้สาม มา เราเราโอขึ้น ตามไหน ไง โอ้ยเว้ยน้ำ ไป โอเคก็ ยังมีเวลาทำคลิปอยู่นะครับ โอเค ไป บัง ออกดึง นะว่ายน้ำตบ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 เกือบเอาเกือบแล้ว ว่า กระต่าย ผมจะยอดไปชก พัง คลาสสิกเวทสองเวทชนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวโม โมเมง ไรเดอร์โมเมงไรเดอร์ อะไรไม่รู้ครับว่าจะเราจะไอ้มุ ชื่อมุ บอกเห็นเธอ มาเลยราชาใต้ดิน ก็อยากเจอเขาราชาใต้ดินนะ มองเห็นเธอ ภาษาทักมา ตะกี้สาทักมานะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะฮะ ก็ โอเคนะครับ ไปดูเลย นาย ตาย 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 เราไม่ตาย เฮ้ย นายเรานายคนเดียวนะ จะกระดิ จบ
俺は、大が。
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่ด้วย เลยนะครับ